เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ประทับอยู่ในกรุงสาวัตถี มีเทวดา ตนหนึ่ง ซึ่ง มาทูลถาม พระพุทธเจ้า ถาม ก็ภาษาบาลี มีอยู่ในวิสุทธิมรรค มีบาลีอยู่ว่า อันโตสตา ไพสตา สติตาสตายะสติตาปชา ตังตังโคตมังปุชามิ โกอิมังวิชสเยสตัง อันนี้ผู้ ถามด้วยภาษาบาลีอันนี้ ซึ่งแปลว่าข้าแด่พระโคตมะ หมู่สัตว์ ทั้งหลายนี่ มีความยุ่ง ทั้งภายนอกและภายใน ข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ จะเอาอันใดหนอ มาสางความยุ่ง ใน โลกนี้ พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสว่า สีเลนะปฏิฐายะนโรสปัญโย จิตตังปัญญัญจะภาวยัง อาตาปีนิปโกภิกุ โสอิมังวิสัสเยสตัง ซึ่ง แปลว่า ผู้เห็น ภายในวัฏสงสารทั้งหลาย ตั้งอยู่ในศีล ตั้งอยู่ในศีล และ ยัง ปัญญา ให้เกิด และมี ความเพียร และมีการปฏิบัติสมถะและวิปัสสนา สัตว์ ทั้งหลายเหล่านั้นก็จะได้ หายซึ่งความยุ่ง ทั้งภายในและภายนอก อัน นี้พวก เทวดาผู้ยัง มีความ สงสัยอยู่ และพระพุทธองค์ก็มีคำตอบ เพราะฉะนั้นความยุ่ง ทั้งภายนอกและภายใน นี้ จะเอาใด มาสั่งความยุ่ง อันนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัส ไว้ ให้ตั้งอยู่ในศีลสีเลนะ ปฏิฐายะนะโรสปัญโย จิตตังปัญญัญจะภวยัง อาตาปีนิปโกภิกขุ โสอิมังวิเยสตา ผู้ตั้งอยู่ในศีล และมี บำเพ็ญ มีความเพียร ปฏิบัติ ทางสมถะและวิปัสสนา และ มีปัญญารักษาตน ด้วยดี เจริญวิปัสสนาปัญญา ด้วยดี โสอิมังวิสติชตันอันว่า บุคคลเหล่านั้นจะ หมดไปสิ้นไป และจะไม่มีความยุ่ง ในโลกอันนี้ เพราะฉะนั้น ความยุ่งเหยิงในตัวนี้ เรา จงมา สดับรับฟังคำสอนของพระองค์ ว่า ภายนอกภายใน ภายในในแก่ใจ ภายนอกในอารมณ์ทั้งหมด มีรูปเสียงกลิ่นรสเป็นต้น และสับสนทุกวันนี้ เพราะผู้ไม่ตั้งอยู่ในศีล ไม่ตั้งอยู่วิปัสสมถะและวิปัสสนา โลกนี้ก็ มีความสับสนวุ่นวาย เพราะฉะนั้น พวกเรา ทั้งหลาย ก็กระทำ สางกำลังสาง ความยุ่ง ทั้งภายนอกและภายในนี้ ด้วยการเจริญวิปัสสนามีปัญญา วิปัสสนาปัญญา เราก็ทั้งหลายก็จะได้ หายซึ่งความยุ่ง ทั้งภายนอกและภายใน ด้วยการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายก็ เวลานี้กำลังก็ สะสาง ความยุ่งยากในภายใน ของใจของเราและท่านทั้งหลายก็ค่อยสาง ค่อยสว่าง ไป ด้วยการปฏิบัติวิปัสสนาปัญญานี้ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลาย จง ตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติ อบรมวิปัสสนานี้ต่อไป ก็จะได้เห็นซึ่งธรรมะของพระองค์ และเราก็จะได้มีความ บริสุทธิ์ และได้หนทาง และก็จะได้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ต่อไปก็ หนทางก็เรากำลังเดินทางอยู่ ด้วยการปฏิบัติวิปัสสนานี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความเพียร นึกถึงคำสอนให้กำลังใจ พระพุทธองค์ให้กำลังใจเราว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ ความ ล่วงทุกข์ได้ เพราะความเพียร ต่อไปเราจะตั้ง เริ่มในทำความเพียรต่อไป คือการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เรากราบสติปัฏฐานและ เดินจงกรมและนั่งสมาธิต่อไป